โดนอีกแล้วครับ โดนแล้ว โดนอีกแล้วครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่ลงไม่ลงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เข้าเป็นฝูงแล้วครับตอนนี้ นวลจันทร์ลักษณะครับ นวลจันทร์สงสัยนั่น ไม่ยอมไม่ยอมผู้สวายบ่เดี๋ยว อะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย มาโอ้ ปลาเร่ง ดูครับ หมดยางหมดยางมา ลอย ลอย เรียบร้อยลอยมา
เบิ่งเบ็ดที่ตกน้ำน้ำเนี่ยมันบ่ตกก็ตีนเคลียร์ลงน้ำเลย
อุ๊บ เรียบร้อยครับ น้องหมวยเข้ากวนแล้ว ขึ้นช่างขึ้นช่าง
ไว้ละบ่ต้องยางมาเขานะ
มาอีกแล้วครับน้องหมวยน้องหมวย
ข่อยบ่ได้ยินได้ปะเนี่ย เดียวกันละ
ไซส์เดียวกันเลย
บอกยางจะบ่ได้เงินนะ เพราะเงินอยู่โคตร เส้นไว้กันได้ดอก
ครับนี่เลยนะครับ ใส่จำๆอีกแล้วน้องหมวย ตัวที่สอง กวนดีนักไป